จูเนียร์ก่อน ไม่เห็นมีคนมาเลยอ่ะ
ถ้าคู่กับครูต้านี่ไงเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนี่ไง
อ่ะเหรอเหรอ ไหนไหนไหนตรงไหนตรงไหน ตรงไหน
เขาเขาบอกว่าเวียกำลังจะบอกเพื่อนๆคุณนะเนี่ยมาแล้ว
อ๋อนี่ไงมาแล้วพี่จู
สวัสดีครับ
สวัสดีทำไม
เอ่อจูเนียร์ซูเปอร์บอยนะครับ
มาทำอะไรครับจูเนียร์
วันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับผม Idol Exchange นะครับ
อ่าใครเข้ามาอือหือ ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ที่ เอ็ม บี เค นะครับ เอ่อ เวลาหกโมงใกล้แล้วอีก เนี่ย จะเริ่มแล้วฮะ
อือหือ
แต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ขึ้นเวทีนะตอนนี้
อือหือ
เดี๋ยวมีอีกสามคนรออยู่ข้างนอกวันนี้มา
แล้วพรุ่งนี้มีอะไรพรุ่งนี้มีอะไร
พรุ่งนี้วันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ เวลา สองทุ่มมีการให้เปิดกดบัตรคอนเสิร์ตสุดพิเศษจาก Gen Y The Series นะครับ ชื่อว่า Gen Y The Series Present Y Life Y รักนะครับผม
อื ม
กับโมเมนต์สุดพิเศษจากนักแสดง ทั้งค่ายเลยก็ว่าได้นะครับผม
ใครบ้างใครบ้างที่มาวันนี้มีใครบ้างไหม
วันนี้มีจูกาดแบงค์โบครับผม
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างนอกนี่ตามมา
พี่จูสูงนะระวังหัวชนนะ
ครับ
เฮ้ยคนนี้ใครพี่จู
อันนี้อันนี้อันนี้เราเจอกับ เอ่อคู่จิ้นที่กำลังมาแรง เป็นจูแบเอ้ยจูโบ ไม่ใช่
เป็นโบจูครับโบจู
เอาแนะนำตัวหน่อย
วันนี้ยังไงนะ
แนะนำตัวกับใครครับ
แนะนำตัวกับกีตาร์ไลท์อยู่
อ๋อ
เออ
สวัสดีครับ ผมโบนัสครับ
โบนัสอะไรอ่ะ
โบนัสซูเปอร์บอยครับ
ยิ้มไงโบนัสยิ้ม
เออโบนัสยิ้มโบนัสยิ้ม
เธอไม่รู้จักโบนัสยิ้มเหรอ
เออเนี่ยคุณไม่รู้จัก ติ๊งหนึ่งเหรอ
เออ
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง โอเคโอเค
เออ
เอามาแค่นี้เหรอ
พี่
เอาเอาก็ได้นะ ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะ
แล้วแต่นะไอ้สองคนนั้นทำอะไรอยู่สองคนนั้นทำอะไรสองคนนั้นทำอะไร
แต่เอาใครได้นะ
เขาทำอะไรกันไม่รู้อะ
ดูสิไปชมมาสิไปชมดูสิ สองคนนั้นทำอะไร
ทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพิรุธนะ มีพิรุธนะ
ฮะ
เลิกลากเลิกลากนะตา ตาเลิกลากเลยดูดิ
ฮะ ใส่คอนแทคให้แบงค์อยู่
อ๋อแต่คอนแทคอยู่
อ่าวแล้วมันเป็นเธอไปยุ่งอะไรกับเขา
เออ
มันใส่เองไม่ได้
ใครเป็นคนใครเป็นหน้าที่นี้
ผมผมเป็นหน้าที่หยิบมา
และใครควรจะเป็นคนช่วยใส่
ไม่แล้วทำไมไปกระซุกกระจุก
ผมคุณต้าเป็นคนช่วยใส่ฮะ
ผิดคู่หรือเปล่า
อะไร
เออมันต้องแอบแอบทำกัน
ไปกระจุกอะไรกันอยู่ตรงนั้น
แล้วทำไมพี่โบไม่ไปช่วยเขาใส่
อะไรนะครับ
ทำไมพี่โบไม่ไปช่วยเขาใส่
ไม่ก็กลัวเข้าใจผิดไงกลัวเขาเข้าใจผิดเลยเดี๋ยวแอบแอบหน่อยละกัน
อ๋อ
อ้าว
เดี๋ยวยืนจุ่มเช็ด
นี่ใส่คอนแทคอยู่เหรอ
ใช่ฮะ
อ้าวตายแล้วตาน้องไม่ดีแล้วอ่ะสองคนนี้พูดถึงคอนเสิร์ตก่อนซิ
อะไรนะครับ
คอนเสิร์ตพรุ่งนี้คอนเสิร์ตพรุ่งนี้คอนเสิร์ตพรุ่ง
อะไรนะ
เอาขายขายของหน่อย
นี้
อะไรนะครับ
ขอขายของหน่อย
คอนเสิร์ตพรุ่งนี้เอามาเดินไปด้วยกันสิเดินไปอยู่ด้วยกันด้วยเร็ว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 
อ๋อคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ก็
อ่ะตรงไหนก็สักมุมนึงอ่ะเธอเดินเข้าไปข้างในสิข้างในเดินไม่ได้หรอ
ขายของพรุ่งนี้ ครับผม พรุ่งนี้นะครับวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับผมก็เป็นวันแรกที่เริ่มเปิดให้กดบัตร Gen Y The Series นะครับผม
อืม
Present Y รัก Y Life Y Life
วายไลฟ์วายรัก
Y Life Y รัก
คอนเสิร์ต วายไลฟ์วายรักครับ
<laughs> มีบัตรเท่าไหร่มั้งนะครับแบงค์
เอ่อ
แบงค์
เอาสิ
บัตรเท่าไหร่บ้างนะครับ
เก้าเก้าศูนย์ศูนย์
<laughs> นี่เหรอเนาะเออ
เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เลยเหรอ
บัตรคู่
เก้าพันเก้าร้อยบาทห้าพันเก้าร้อยบาท
เออ
อ่า
แล้วก็อะไรนะพี่จู
พันห้าห้า บอก
เฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย
ต้องไปดูที่ไหนต้องไปดูที่ไหนอ่ะ
ก็ดูที่
ไปดู
ซานเตอร์สตูดิโอดอทคอม
อ่าสตาร์เตอร์ครับใช่
ครับผมสองทุ่มพรุ่งนี้ครับผม
อ๋อ อ่าฮะ
รอเลยรอเลย
ใช่
อ่าฮะ
แล้วก็มีสิทธิ์
สิทธิพิเศษ
คือคนที่คนที่เริ่มกดได้ก่อนเนี่ยก็จะได้สิทธิ์ไปดินเนอร์กับนักแสดงจากค่ายใช่
แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ
ดินเนอร์
ทุก
ใช่ได้
ที่นั่งพิเศษ
คน
ยี่สิบที่นั่ง
ที่นั่งพิเศษไง
ทุกคนที่นั่งพิเศษ เก้าพัน อ่ะได้กินทุกคนเลยนะ
ใช่
ใช่
คืออย่างนี้พวกเราเล่นคอนเสิร์ตกันเสร็จใช่ไหม
ใช่
ครับ
เหนื่อยไหมเวลาเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
ก็ไป
เหนื่อยสิก็ต้องลงมากินข้าวเธอไม่กินข้าวกันเหรอ
ใช่ แล้วก็ไป
ไม่เหนื่อย
งั้นไอ้วัน
ไม่เหนื่อยแต่ว่าต้องกินข้าวเติม
ใช่
อ่าดังนั้นพวกเธอกินข้าวแฟนคลับก็จะไปกินข้าวด้วย
พลัง
ใช่
ได้ครับได้
คนที่ซื้อบัตร เก้าพันเก้าร้อย กับเท่าไหร่นะ
ใช่เรียกได้ว่าแบบ
อ่า
กับ ห้าพันห้าร้อย
ป้อนคำต่อคำ
สักอย่าง
เออพี่จูได้ไปเปล่า
อ๋อพี่ไป
จริงเหรอ
พี่จูได้ไปเปล่า
ป้อนนะ
อ่ะถ้าพี่จูไปป้อนนะดูนะไปนะถ้าพี่จูไปป้อนนะถ้าพี่จูไป
แล้วพี่พี่จูไปป้อนนะพี่พี่พูด
ไปไป
ป้อนนะ
ออกสื่อแล้วนะว่า
ไปไป
น้องป้อนนะ
พี่จะป้อนนะ
ป้อนไงเดี๋ยวเดี๋ยวป้อนไง
พี่จะป้อนเขาไม่ใช่หรอผมไม่
เอออ่ะพี่
เออ
หรือเปล่า
ลองป้อนพี่พี่ลองหยิบของอะไรมาป้อนกันอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อ่ะ
นี่ถ้าขึ้นไปแล้วจำเนื้อไม่ได้นะโดนตีเลยนะหมดแต่เล่นกันนะ
อ่ะอันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวไปซ้อมขอขอตัวซ้อมก่อนนะ
ไหนเราดูซิอ่ะป้อนสิพี่จูมาป้อนเร็วๆเร็วๆจะไปแล้ว
แค่ป้อน
เออ
เอ้ยโอ้ยโอ้ยนี้อันนี้ของชอบ
อ๋อ แบงค์เนาะแบงค์ชงไว้เนาะแบงค์ชง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครูรอดูนะฮะว่าเดี๋ยวพี่จูเขาจะเล่นเป็นตลก
เออแบงค์ชง
ไม่ไม่ไก่เขาชอบชอบชอบกินอ่าดูดู
เดี๋ยวเขาเป็นตลกแล้วมือล้างหรือยังเนี่ย
แบงค์ชงไว้
ล้างแล้วเพิ่งเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้
แอ
เอ้ย
เออ
อ่
ไปไหม
อร่อยอร่อย
า
ไปไหมเอาชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้น
พอแล้วไม่เอา ไม่เอามันอ้วก
เดี๋ยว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 
อ่ะแบงค์แบงค์
เฮ้ยไม่ได้สิผิดคู่ไหมผิดคู่ไหมผิดคู่ไหมอ่า
เออ เฮ้ยปากเลอะปากเลอะคุณ
ก็เช็ดเอง
ช่วยกินหน่อยดิ
ไม่เอาอ่ะสกปรก
ไอ้บอกเห็นจะอ้วก
อืม
อย่าเห็นไปหวานกันในในไลฟ์
เออ
ไลฟ์อื่นนะเออ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นส่วนมากหวานตอนไม่ไลฟ์
ดูดิยังไงนะ
อุ้ย
พอไลฟ์ปุ๊บก็ต้องที่เก๊กขึ้นมาทันทีเลยคนเนี้ย
ผมนะคุณ
ผมจะเซ็งจริงเลย
แล้วทำไมมันยืนผิดคู่อย่างนี้ล่ะ
อ้าว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ปิดโปปิดโป
เอออ่าถูกอันนี้ถูกแล้วเออถู
อ่
อ่
กอันนี้คู่
า
า
นี้อันนี้คู่นี้นะถูกแล้วนะ
ก็ฝากซีรีส์นะครับ Bad Roommate นะครับผมกับพี่โบตั้งใจเล่นกันมากๆเลย
ครับผม ก็ฝากรัก
เออ
วันนี้หนึ่งทุ่มนะ
วุ่นวายใน อย่าเอาฝากรักวุ่นวายในรถแซ่บด้วยนะครับก็เป็นแบงค์จูนะครับ
ครับผมไม่จูแบงค์
อ่าคู่นี้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> แล้วเนี่ย
ฮะไม่ได้
แล้วเนี่ยคู่นี้ล่ะเป็นอะไรนะ
วันนี้เป็น
อ่าผมผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วฮะไม่ทีมได้หลังเอาไม่เอา
เป็นกาดโบหรือโบกาดนะ
จะโบกาหรือจะ ได้หมดเลย
เป็นโบ
กาดโบหรือโบกาด
โบกานะโบกา
อ๋อได้นะพูดแล้วนะ
คุณไม่ยอมไม่ยอมเหรอ เส้นเลือดขึ้นหน้าครับทุกคนสังเกต
โบกานะโบกา
อ่ะเย้ถูกแล้วคุณจะไปแล้วคุณจะไปรออยู่หน้าเวที
ครับ
ต้องเป็นไงนะอ่ะอันนี้ถูกแล้วถูกแล้ว
เอากลับกลับกลับไปกลับไปกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมกลับไป
เออกาดตัวสูงกันนะเนี่ย
ฮะ
กาดตัวตัวสูงกันนะ
ใช่ผมกินนมเยอะไงครู
อืมใส่บาลอง
เขาร้อยแปด
อืม
เนี่ยผมกินอันเนี้ย
เอ่อ โฟกัสรองเท้าด้วยโฟกัสรองเท้าด้วยครับโฟกัส
กินอันเนี้ย ผมกินนมตัวเนี้ยสูง
บาลองสูงแปด
<laughs> ไหนรองเท้า
ขึ้นเลย
เมตร
มันทำไมเหรอ
เสริมต้น
กาด
บาลองสูงแปดเมตรครับ
เกินไปไหม
อ๋ออ๋อเป็นคู่อย่างนี้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ครับผมไงก็ไปเจอกันหน้าเวทีนะครับ
จ้ะแป๊บหนึ่งเนาะแต่ถ้าเธอไม่ป้อนขนมเลยเหรอ ขนมด้อมเธอมาป้อนกันหน่อยสิ
รุ่นนี้เป็นพวกแบบชอบชอบใช้กำลัง
นี่ฮะ
อ่ะ
น้องแบงค์เป็นคนที่ชอบกินผลไม้มากครับ
อ่ะแบงค์ให้กินสิ
โอ๊ยเอาอันที่มันหมดแล้วเหลือแต่เปลือกไหม
แล้วมันเคี้ยวแล้วด้วยนะ
เนี่ย
ไม่มันก็เป็นคนเคี้ยวเองปะ
อันนี้ผลไม้จากด้อมใช่ไหมโอ้ยหล่อนะ
อ่าจากน้องแบงค์ครับแบงค์
เอออ่า
เดี๋ยวผมงี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าทุกคน
อันนี้มันเรียกว่าอะไรนะแบงค์
ฮะอะโวคาโด
ไม่ใช่อะไรวะ
แตงโมครู
อ๋อมะละกอ
ไม่ใช่
เออใช่
ไม่ใช่
แคนตาลูป
ไม่ใช่
อะไร
เอาเอางี้ดีกว่า
ใช่แล้วไม่ใช่เหรอ
เมลอนเมลอน
หรือเลมอน
ไม่ใช่เนี่ยแคนตาลูปสีเขียวเมลอน
เลมอนหรือเปล่า
เมลอนหรือเปล่า
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมอ่ะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่
กัดเข้าไปแล้วเคี้ยวๆแล้วก็ป้อนพี่มา
โอ้โห
<laughs> ถ้าพูดแล้วไม่ทำนะ
เอาเนี้ยใส่ใส่ฟัน
เขาขยะแขยงผมอ่ะ
ทำฟันหลอนะทำฟันหลอ
อ้าวแล้วต่างคนต่างกินเพื่อเขาอุตส่าห์จะให้ดูเอออ่ะแลกกันหน่อยสิแลกกันหน่อยดึงชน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  แล้วก็ไขว้มือสิไม่เป็นเลยนะเรื่องหน้านะจะได้ซ้อมไปไขว้มือดิไขว้มือไขว้มือ
แล้วส่งมาบอกหกโมงครึ่ง ก่อน
ไขว้มือ
ชีวิตประจำวันของคนเราคือการ
อ่ะโอเคไปแล้วเด้อรอหน้าเวทีเนาะเห็นเขาบอกว่ามีคนไลฟ์ด้วยนะใช่ไหม
อะไรฮะ
ไม่รู้เขาบอกว่ามีไลฟ์ใช่ไหม
ไลฟ์ไหนครับ
งานเนี้ยข้างล่างเนี่ย
อ๋อ น่าจะออนไลน์ของ เอ็ม บี เค ใช่ป่ะ
มีเปล่าไม่รู้อ่ะอ่ะ
ไม่ในเพจหรือเปล่าในเพจไอดอลเอเชีย
เราไปดูนะเราไปดูนะแต่ทุกคนนะอย่าลืมนะซื้อนะนะซื้อบัตรกันนะพรุ่งนี้นะ
ใช่ครับอย่าลืมซื้อนะครับหมดแล้วหมดเลยนะฮะ
รีบกดนะกดแล้วกดหมดแล้วหมดเลยนะ
ไม่ทันนะฮะพรุ่งนี้ไม่ทันนะ
อ่ะใครอยากกินข้าวกับแบงค์โบมาซื้อใครอยากกินข้าวกับจูกาด
ก็มาซื้อ
ก็มาซื้อบัตรเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ทุกใบเด้อมีแค่
ยี่สิบใบครับ
เก้าพันใช่เก้าพันเก้าร้อยใช่ไหม
เก้าพันเก้าร้อยบาท
กับ
แค่ยี่สิบใบ
กับห้าพันก็ได้กิน
ห้าพันเก้าได้ยินเหมือนกัน
ห้าพันเนี่ยเขาจะไปนั่งดูไลฟ์ด้วยกันอ่า
ใช่ แล้วก็แต่เก้าพันเก้านี่คือมีรถรับส่งด้วยนะคือแบบ วี ไอพี
ใช่
คุณเท้าไม่ต้องติดพื้น
ถูก
พอถึงหน้าร้านเขามีคนอุ้มไปอีก
ถึงนะ อ่า พอ
ซู
จับ
ถึงที่นั่งปุ๊บซุปเปอร์บอย
เปอร์บอย ซูเปอร์บอยเก้าคนเดินมาอุ้มอุ้มที่ที่นั่งอีก
พูดไปเรื่อยเลย
แล้วก็ใส่เสลี่ยงไงใส่เสลี่ยง
ใส่เสลี่ยงเดินมาเลย
อ่าอ่าโอเคไปแล้วไปแล้วเลยครูไปลงดูข้างหน้าแล้ว
เป็นไง
ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเจอกันข้างล่างครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากคุณต้าปั่นแท็ก Bad Roommate ด้วยนะครับผม
วันนี้เหรอวันนี้ชื่อแท็กอะไร
วันนี้ฮะแท็กชื่อว่า Bad Roommate อี พี สิบสี่ครับผม
สี่ครับ
อ๋อแล้วอันนี้
ฝากปั่นแท็ก
แล้วแท็ก
แท็กเนี้ย
Double Exchange X
อันเนี้ยแล้วแล้วแท็กอันเนี้ยใช่
B B J K
คืออะไรนะเล่าสิเล่าอย่างสิ
แบงค์แบงค์
บี บี เจ เค ก็ Baby จูกาครับ
จูกะ
แบงค์แบงค์จูกา
โอ้ยไม่ได้สาระเลยไปไปไปเตรียมตัวนะทุกคน
ครับ
ครับเจอ
ทุกคน
ผม
กันครับ
ส่งกำลังใจมาให้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ save live ยังไงนะกดให้คุณสิทำยังไงสิ
ฝากแท็กด้วยนะครับสวัสดีครับ กดลบ ลบไปเลยครับครูตา
กดนี่ครับ แล้วก็
เฮ้ยเดี๋ยวมันเพิ่งหกโมงไม่ใช่เหรอ
N